jungkok BTS มัก เน่ทองคำที่ทั่วโลกยอมรับในความน่ารัก จองกุกได้คะแนนโหวตรายสัปดาห์ของ Daily Sport และ Mubeat อย่างท่วมท้นเกี่ยวกับใครคือมักเน่ที่น่ารักที่สุด การโหวตในสัปดาห์นี้เป็นภารกิจเพื่อค้นหาไอดอลที่น่ารักที่สุดในบรรดาไอดอลเคป๊อปจากแฟนๆทั่วโลก เป็นเวลา 1 สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ถึง 23 กุมภาพันธ์ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแฟนๆที่จะโหวตให้คนน่ารักเพียงคนเดียวจาก 10 คน jungkok BTS เป็นมักเน่ที่น่ารักที่สุดได้รับเลือกจากแฟนๆ โดยได้รับคะแนนโหวตทั้งหมด 289,554 โหวต จากทั้งหมด 634,764 โหวต แม้ว่าเขาจะอายุน้อยที่สุดในวง แต่ความสามารถและภาพลักษณ์ของเขานั้นไม่ด้อยไปกว่าใคร ดังนั้นเขาจึงถูกเรียกว่ามักเน่ on top นอกจากนี้เขายังเป็นแบบอย่างในอุดมคติของไอดอลเคป๊อปหลายๆคน ในด้านการร้อง แรป การเต้น ความสามารถในการแต่งเพลง ร่างกายและภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ IN จาก Stray Kids ได้อันดับที่ 2 ด้วยคะแนนโหวต 157,184 คะแนน และให้ยูนิงไค TXT ตามมาติดๆที่อันดับที่ 3 ด้วยคะแนน 104,560 คะแนน นี่ก็เป็นเนื้อหาคลิปข่าวของวันนี้นะคะ จบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ